นี่คือ ไอคอนคีย์บอร์ดที่อยากได้ใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อก่อนมันมีไหม เมาส์ก็เร็วเหลือเกินทำไมถึงไม่เล่นจอยกันอ่ะ เล่นจอยไม่ดีเหรอ ผมว่าเล่นจอยน่าจะถนัดกันกว่านะ ดูดิ กดกลับก็โคตรยาก อ๋อ กด Q เพื่อ back โอเค ไม่ยากละ หวังว่าจะใช่นะ ต้องใช่แล้วล่ะ เนาะ มันมีตัวอักษรขึ้นอย่างงี้ต้องใช่แล้วล่ะ เห็นปะเห็นปะฮะนี่นี่ โอเคเนาะ วันนี้มาทำตามคำขอนะ เป็นคลิปสั้นๆ จากเกม Dark Souls นะครับ mod ตัวนี้จะเป็นไอคอนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คำขออื่นๆที่ขอมาก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ข้ามนะ ผมลองเช็คดูละทำตามทุกขั้นตอนไม่ได้เลย ไอเซฟเกม100ของ RE2 ไม่รู้ว่าเขาทำมาไม่ค่อยดี หรือว่าวิธีขั้นตอนมันซับซ้อนก็ไม่รู้นะ ผมลองทำตามแล้วมันไม่ติดนะ อีกอย่างหนึ่งมันเสี่ยงด้วย เดี๋ยวจะทำไฟล์เกมเสียเอานะครับ แนะนำให้ใช้ Ultimate Trainer ก็ได้นะครับ เสกอาวุธเสกอะไรนะครับ ประมาณนั้นคำขอต่อมาก็คือ Jack Marston 1914 นะครับ อันนี้ก็ไม่ติด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมลอง recheck ดูละ ขนาดใช้ Rampage Trainer เพื่อเสกตัวละคร หรือสลับตัวละครเป็นแจ็ค มันก็ยังไม่มีอะไรขึ้นให้เลยนะครับ อัปเดตล่าสุดเป็นปี 2023 ต้นปีด้วย ประมาณกุมภาเขาไม่อัปเดตเลย ก็แสดงว่ามันไม่ค่อยดีนะฮะ อย่าไปใช้เลย หรือมีอะไรทำอะไรได้ เดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีนึงก็ได้ ขอข้ามไปก่อน ถ้าได้เดี๋ยวจะกลับมาลง แต่ถ้าไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะ โอเคมาเข้าเรื่องเข้าราวนะครับ เกริ่นสักเล็กน้อย อันนี้คือคีย์บอร์ดไอคอนงั้นเหรอ มาครับ โหลดอันล่าสุดเลย ใช้ Dark Souls Engine โอเค ใช้ Mod Engineer Dark Souls นะฮะ โหลดเลย เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มี intro นะ จะมี intro ทำไม เพลงมาเป็นแบบเท่ๆ แล้วก็ขึ้นคีย์บอร์ดนี่เหรอ ไม่น่าใช่ มันเป็น Mod Engineer สำหรับลงไอ้นี่นี่ ลงเข้าไปในตัวไฟล์เกมอ่ะ ผมแนะนำเป็นMod Engineer อีกแบบหนึ่งดีกว่านะครับ เนี่ยใช้ Mod Engineer ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไอ้ตัวนี้เก็บไว้ก่อน เริ่มที่เจ้านี่ก่อนเลยลากลงมา ง่ายๆครับ คลิกเข้าไปครับ อันนี้ก็ Mod Engineer ลบไปเลยนะตามทันนะครับ ก็แค่เอาไฟล์ที่อยู่ในนี้ลากลงไปนะครับ หน้าเดสก์ท็อปเลย เข้าไปที่คำว่า mod ครับ คลิกเปิดที่ keyboard icon คลิกเข้ามา เมนู ลากลงไปในไฟล์ mod เลย ได้แล้ว แค่นี้เอง ลบเลยใช่ไหม ไม่ยากนะครับ ปะ นะ ที่เหลือก็เข้าเกมจากตรงนี้นะครับ Dark Souls อยู่ไหนวะ เนี่ย run as admin ก่อนนะครับ แล้วค่อยคลิก ไอคอนคีย์บอร์ด ดูยังไงอะ นี่ใช่ไหมที่คุณผู้ชมอยากได้ มันไม่ได้เป็นไอคอนอย่างนี้อยู่แล้วเหรอผมไม่รู้อะ ปกติมันเป็น ตัวอะไรอะเนี่ยตัว E ใช่ไหม ใช่ไหม ถูกต้องไหมครับ นี่คือ ไอคอนคีย์บอร์ดที่อยากได้ใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อก่อนมันมีไหมอะ เมาส์ก็เร็วเหลือเกินทำไมถึงไม่เล่นจอยกันอะเล่นจอยไม่ดีเหรอ ผมว่าเล่นจอยน่าจะถนัดกันกว่านะ ดูดิกดกลับก็โคตรยาก อ๋อกด Q เพื่อ back โอเคไม่ยากละ บอกว่าใช่นะต้องใช่แล้วล่ะ เนาะ มันมีตัวอักษรขึ้นอย่างงี้ต้องใช่แล้วล่ะเห็นปะเห็นปะฮะนี่ โอเคเนาะ งั้นก็มีแค่นี้แหละออกเลยแล้วกัน โอเค เป็นคลิปสั้นๆนะครับ2ขั้นตอนง่ายๆ ใช้ Mod Engineer เป็นตัวสื่อกลางนะครับแล้วก็ลากตัวไอคอน mod มาใส่ตรงนี้เลยง่ายๆนะครับเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการสมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วมายืนยันตัวแบบนี้เลยนะครับบอกว่าสมัครแล้วบอกชื่อ YouTube ด้วย แล้วผมก็จะเปิดให้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทยอยลงนะครับหาเวลาไม่ได้ช่วงนี้งานเยอะ นะครับ ลูกใกล้เปิดเทอมแล้วหาเงินหูหมุนเลย เดี๋ยวจะประกันอีก สำหรับใครที่ช่วยกันสนับสนุนเข้ามาผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรไร้สาระแน่นอนนะผมดีใจนะครับมีคนสมัครเข้ามาเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็มีเกือบ10 คนละ เป็นการสนับสนุนที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆไม่มีอะไรเลย คำขอที่ขอมาต่อไปก็อาจจะช้ากว่านี้อีกนะครับเนื่องจากช่วงนี้มันวุ่นจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพยายาม ทำ ไล่เรียง mod ใหม่นะครับ พยายามเอา mod มาลงใน Discord แล้วก็ทำคลิปรีวิวนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายแค่นี้แหละ